โอ้โห อือ ไม้เดียว จุดเดิมกับที่ได้ตัวแรกเลยครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้โห ขึ้นมา โอ้ หยอดหลุมครับผม ตรงนี้มี นี่ยังไม่หลุด ไซส์ใหญ่อึ๊ โอ้โห ดูครับผมไซส์โลโลกว่า เดี๋ยวขึ้นก่อนครับผม นึกว่าหลุดทำหมกหมกหญ้าเมื่อกี้ หมายแตกไปเลย สวัสดีครับผมสวัสดีนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยฮะนาเป่าฮะ วันนี้ก็พาออกไม้ตกปลาช่อนครับผม วันนี้ก็พามาออกไม้แถวๆบ้านขาครับผมอำเภอศรีสงครามฮะ หมายวันนี้ก็จะเป็นข้างหลังครับผม หมายก็ค่อนข้างจะรกนะฮะเป็นหมายที่ มีน้าท่านหนึ่งแนะนำมาครับผมเป็นเพื่อนๆกันนี่แหละฮะ ก็จะเป็นฮะเป็นแอ่งเป็นอะไรพวกนี้ครับผม แล้วก็นู่นครับผม ลงเดินลงไปนู่นอีกก็จะเป็นพวกป่าบัวฮะ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผมกับบรรยากาศแดดร้อนๆฮะ เดี๋ยวเราลองติดตามชมกันครับผมว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผม ไปฮะไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไปครับ โอ้โห เต็มปากครับผม ปลาช่อนไซส์ถือว่าใช้ได้เลยครับเนี่ย นี่ครับผม เต็มปากเลยตัวแรกครับผม เดี๋ยวติดตามชมกันต่อครับ อืม ไม้เดียว จุดเดิมกับที่ได้ตัวแรกเลยครับผม พอดีเดินขยับมา ขยับมาตี ตรงที่มันเป็นช่องเยอะๆหน่อยครับผมใสสวยเลยตัวนี้ โอ้โห นี่ครับผม อ้วนตับฮะเต็มปากเลย ตัวที่สองครับผม เดี๋ยวลุยต่อครับผม กัด กัดไม่โดนครับผม อือหือ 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 ขึ้นมา อุ้ย อย่ารุดดิ อ๋อไซส์ใหญ่ครับผม โอ้โหขึ้นไม่ได้ อย่าบอกนะว่าหลุด เฮ้ยยังไม่หลุด ไซส์ใหญ่อึ๊ะ โอ้โห ดูครับผมไซส์โลโลกว่า เดี๋ยวขึ้นก่อนครับผม นึกว่าหลุดทำหมกหมกหญ้าเมื่อกี้ หมายแตกไปเลย นี่ครับผม โอ้โห น่าจะมีโลกว่าฮะ โลสองโลสามได้เลยตัวเนี้ย โอ้มิดปากเลย ดีนะที่ส่งสายนานครับผมเนี่ย ไม่งั้นน่าจะหลุดนะหมกปลา โอ้อย่างใหญ่ อึ๊ไป หยอดหลุมครับผม ตรงนี้มีหลุมพอดี เป็นช่อง หญ้าพอดีครับผม ไซส์กำลังดีนะฮะเนี่ย เต็มปากเลย เนี่ยครับผม งัดออกมาจาก ป่าหญ้าหลุมนู่นนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม โอ้โห บิน บิน ไม้เดียว ขยับมาตีอีกช่องหนึ่งครับผม เนี่ยไซส์เท่าๆกันเลย นี่ครับผม วัดกระเด็น โอ้โห เกล็ดไปหมดเลย <laughs> เนี่ยลุยต่อครับผม โอเคครับนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นต้องกลับบ้านแล้วครับผม พอดีฝนตกฮะ แล้วก็ตกแรงด้วยครับผม อากาศร้อนมาประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ฮะช่วงนี้ ดันมาตกวันนี้ออกไม้พอดีครับผม เดี๋ยวมาสรุปผลงานวันนี้กันครับผม มองเห็นไหมเนี่ย นี่ครับผม ได้ห้าแต้มครับผม ได้ไซส์ใหญ่ไปตัวหนึ่งด้วยฮะ นี่ฮะ พอดีไม้ที่ไปตีวันนี้ก็ค่อนข้างไม่มีค่อยไม่ค่อยมีที่ให้ตีครับผม มันค่อนข้างจะรกไปหน่อยฮะ แต่ปลาเยอะครับหมายเนี่ย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไปแล้วฮะ ฝนตกแรงแล้วครับผม ไปแล้วครับผม